ถ้าเห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นร่างพิเศษของ sans คลาสสิกแล้วล่ะก็ผมจะรู้สึกไม่แปลกใจเลยแม้แต่นิด เหมือนกับเจ้า Last Web sans ที่มันโดนยัดเข้าเป็นร่างพิเศษให้กับ sans คลาสสิกในโดตาบัตอนิเมะนะเอาเป็นว่ามารับชมเรื่องราวของ sans คลาสสิกจาก2ไทม์ไลน์ที่กลายเป็นร่างพิเศษให้กับจักรวาลหลัก ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Time Paradox และ Call of the Void ถ้าถามว่าทำไมถึงเอาเรื่องราวของ 2 ตัวละครเหล่านี้ มารวมอยู่ในคลิปเดียวกันแล้วล่ะก็ สาเหตุนั่นก็เพราะว่าทั้ง 2 ตัวเกมจะเน้นไปทางด้านฉากการต่อสู้ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่ช่ำชองในการต่อสู้กับ sans แล้วล่ะก็สามารถลองสู้กับเขาได้เลย เอาล่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของ Time Paradox Sans ที่มีเหล่าแฟนเกมนั้นขอกันมา โดยสำหรับเรื่องราวของ Time Paradox Sans จากแหล่งข้อมูลที่ใช้อ้างอิง ได้มีการระบุว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในเส้นเวลาของ Genocide ที่โครงสร้างของเส้นเวลาได้เกิดการพังทลายลง จนทำให้เกิดเป็น sans ทั้งสองคน ที่คนหนึ่งจะมีดวงตาเป็นสีฟ้า และอีกคนหนึ่งนั้นจะเป็นดวงตาสีเหลือง รวมทั้งในระหว่างการต่อสู้กับ sans ทั้งสอง เส้นเวลาก็จะมีการนำตัวละครที่ตายไปอย่างคุณแม่ทอเรียวและพาเพลัสเข้ามาต่อสู้กับเราด้วยเช่นกัน โดยจะอยู่ในสภาพที่ทั้งสองนั้นมีกริสบังใบหน้าของตัวเองอยู่ ซึ่งตามปกติทั้งสองร่างนี้นั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาในเส้นเวลาของ True Pacific ซะส่วนใหญ่ ตัดไปที่การต่อสู้ระหว่างฟิกและตัวละคร sans ทั้งสองที่มันจะเป็นการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งจุดจบ โดยที่ตัวของผู้เล่นจะไม่สามารถตอบโต้ sans ได้เลย รวมถึงในช่วงสุดท้ายเราเองก็ไม่สามารถถูก sans ฆ่าตายด้วยเช่นกันทำให้มันกลายเป็นลูปเวลาที่ไร้ซึ่งจุดจบ ส่วนทางด้านของแอนิเมชันของ Time Paradox Sans ที่ถูกวาดเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว มันนั้นได้มีการกล่าวถึงบทสรุปของเรื่องราว ที่ในระหว่างการต่อสู้ของ sans ทั้งสองฟิกนั้นจะถูกฆ่าตายไปหนึ่งครั้ง ก่อนที่ผลของลูปเวลาจะทำให้ฟิกนั้นฟื้นคืนชีพกลับมา จนถึงช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่องที่ฟิกนั้นมีท่าทีจะยอมแพ้จนทำให้ sans นั้นเผลอลดการป้องกันลง มันเลยทำให้คาร่าฉวยโอกาสเข้าโจมตีใส่ sans ที่เผลอแต่ทว่าก็ได้ sans อีกคนหนึ่งนั้นเข้ามารับการโจมตีนั้นเอาไว้ พร้อมกับเรื่องราวที่ได้จบลงไปในที่สุด โดยสำหรับบทสรุปของฉากจบ Time Paradox Sans ถ้าทำการอ้างอิงจากตัวเกม คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งจุดจบ เพราะด้วยชื่อของ Time Paradox แล้วล่ะก็มันจะต้องเกิด loop ของกาลเวลาที่มันนั้นจะไม่มีทางจบสิ้น ข้อมูลเสริมเล็กน้อย โดยสำหรับตัวละคร sans ทั้งสองคนตามข้อมูลภายในวิกิได้มีการบอกว่าทั้งสองนั้นอาจจะเป็น sans จากเส้นเวลาของ True Pacific และเส้นเวลาของ Genocide แต่ตามต้นฉบับของผู้แต่งไม่ได้มีการบอกเอาไว้แต่อย่างใด เลยทำให้ความคิดนี้ถูกปัดตกไป เอาเป็นว่าจบเรื่องราวของ Time Paradox Sans ไปก็ต่อกับเรื่องราวของ Call of the Void ที่ถือว่าเป็น fan-made ที่ทำออกมาได้ดีพอสมควร กับเรื่องราวของเหตุการณ์ Genocide ที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า จนมันทำให้ sans นั้นทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เลยทำให้เขานั้นตัดสินใจเข้าต่อสู้กับฟิกและคาร่าที่กำลังเดินทางอยู่ภายในห้องแลบของอัลฟี่ในจังหวะที่คาร่าเดินมาถึงห้องที่มีเครื่องจักรปริศนาตั้งอยู่กลางห้อง พร้อมกับการปรากฏตัวของ sans ที่ไม่ได้มีการเล่นตามบทเดิม เมื่อ sans ได้พบกับฟิกและคาร่าก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อย โดยคิดว่าการพูดคุยนั้นอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ แต่มันก็แน่นอนว่าฟิกและคาร่านั้นไม่ยอมอย่างแน่นอน มันเลยทำให้ sans เป็นคนเริ่มต้นการต่อสู้ โดยการเข้าโจมตีใส่ฟิกและคาร่าโดยกระดูกสีน้ำเงินที่ทำการล็อกร่างทั้งสองเอาไว้ พร้อมกับทำการลากตัวฟิกและคาร่าเข้ามายังมิติที่ว่างเปล่า โดยที่ปุ่ม Mercy ไม่สามารถใช้งานได้ และเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ใน phase ที่ 1 มันนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้รุนแรงมากนะแต่เมื่อผู้เล่นสามารถผ่าน phase แรกไปได้ โดยการเข้าโจมตีใส่แซนแต่ทว่าการโจมตีนั้นก็ไร้ผลด้วยฝีมือของ WD Gaster ที่ได้ปรากฏตัวจากมิติที่ว่างเปล่า และทำการเข้าช่วยเหลือแซนโดยการทำลายปุ่มต่อสู้ทำให้ตัวของผู้เล่นเหลือเพียงแค่ปุ่มพูดคุยและปุ่มไอเทมเท่านั้น โดยที่ใน phase นี้จะไม่นับว่าเป็น phase ที่ 2 แต่จะกลายเป็นการที่แกสเตอร์นั้นเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้สำหรับการต่อสู้ในช่วงเวลานี้ ผู้เล่นนั้นจะทำได้เพียงแค่หลบหลีกไปมา จนถึงช่วงเวลาหนึ่งที่คาร่านั้นสามารถนำปุ่มต่อสู้กลับมา พร้อมกับใช้มันเข้าโจมตีใส่แซนแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากแกสเตอร์สามารถฟื้นฟูร่างกายของแซนได้ มันเลยทำให้การต่อสู้นั้นยังไม่จบลง พร้อมกับเข้าสู่ phase ที่ 2 อย่างเต็มตัว แกสเตอร์นั้นจะใช้พลังของเครื่องจักรฟื้นคืนชีพพาเบลัสกลับมา ในสภาพที่พาเบลัสมีบั๊กปิดบังใบหน้า และได้ทำการเปิดฉากการต่อสู้กับเราควบคู่กับแซนและแกสเตอร์ที่ได้มีการทำลายปุ่มต่อสู้ของเราอีกครั้งหนึ่ง มันเลยทำให้ตัวของผู้เล่นเหลือเพียงแค่ทำการหลบหลีกพร้อมกับใช้อาหารฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองบทคำพูดในระหว่างที่ต่อสู้กับเราแซนนั้นจะมีการบอกกับเราว่าเรานั้นเป็นฆาตกรที่ได้ทำการฆ่าน้องชายของเขาไปครั้งหนึ่ง จนถึงตอนนี้เขาเองก็ไม่เข้าใจทำไมฟิกและคาร่าถึงได้ปรารถนาการฆ่าฟันแบบนี้อยู่ต่อไป จนมาถึงช่วงเวลาที่แซนนั้นตัดสินใจจะใช้ท่าไม้ตายเข้าโจมตีใส่เราด้วยกระบวนท่าการโจมตีที่มีความรุนแรงรวมถึงลูกเล่นอีกมากมาย และถ้าหากผู้เล่นทนมาถึงช่วงสุดท้ายของการต่อสู้แซนนั้นก็จะทำการพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่ง โดยการขอร้องให้เรานั้นยอมแพ้พร้อมกับเปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตต่อจากนี้ นี่เธอน่ะต้องการจะต่อสู้แบบนี้ตลอดไปอย่างนั้นเหรอฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกของเธอดี เมื่อแซนนั้นพูดจบ มันก็เหลือเพียงแค่ตัวเลือกเดียว ที่ผู้เล่นนั้นตัดสินใจจะเติมพลังชีวิตพร้อมกับทำการนำปุ่มต่อสู้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อแซนเห็นเช่นนั้น เขานั้นก็ผิดหวังในตัวเราเป็นอย่างมากพร้อมกับทำการหลบหลีกการโจมตี และเริ่มต้นการต่อสู้ในช่วงท้ายของ phase ที่ 2 ที่แซนนั้นใช้ทุกกระบวนท่าเข้าโจมตีใส่เรา แต่ทว่าตัวละครผู้เล่นนั้นกลับไม่ตาย รวมทั้งได้ทำการเข้าโจมตีใส่พาเวลัสที่แกสเตอร์ได้ทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาโจมตีแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนมันทำให้ตัวของแกสเตอร์นั้นทนไม่ไหว และถูกส่งกลับไปภายในมิติแห่งความว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นตัวของผู้เล่นก็จะทำการโจมตีใส่พาเบลัสและมันทำให้พาเบลัสนั้นกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง จนถึงช่วงเข้า turn ถัดไป ผู้เล่นนั้นก็จะทำการโจมตีใส่แซนที่เขานั้นก็สามารถหลบได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่าตัวละครของเราได้ทำการหันไปโจมตีใส่พาเบลัสแทน โดยก่อนที่พาเบลัสนั้นจะตาย เขานั้นก็ได้ขอร้องบางสิ่งบางอย่าง โดยการขอร้องให้แซนทำการจับตัวเด็กมนุษย์ และเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็จะได้จบลง แน่นอนว่าแซนนั้นตัดสินใจทำตามคำขอ พร้อมกับได้คว้าดวงวิญญาณของพาเบลัสที่มันทำให้แซนได้รับพลังปฏิทานไอแรงกา ซึ่งมันก็เหนือกว่าพลังปฏิทานของฟิกและคาร่าด้วยความรู้สึกมากมาย ถึงเวลาที่ผู้เล่นจะได้รับช่วงเวลาที่เลวร้ายของจริง แซนนั้นได้เปิดศึกกับเรา พร้อมกับได้ทำลายปุ่มการต่อสู้ของเราทั้งหมดทิ้งไป ไม่สามารถต่อสู้ ไม่สามารถพูดคุย และไม่สามารถเติมพลังชีวิตได้ มีเพียงแค่การหลบหลีก ที่มีบทสรุปนั่นก็คือความพ่ายแพ้ของผู้เล่น พร้อมกับฟิกและคาร่า ซึ่งในระหว่างการต่อสู้ถ้าผู้เล่นนั้นสามารถยื้อพลังชีวิตไปได้ ร่างกายของแซนมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับว่าร่างกายของเขานั้นกำลังเปลี่ยนสภาพกลายเป็นของเหลวควบคู่กับฉากพื้นหลังที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงเงาของพาบิลัสที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมา จนเมื่อผู้เล่นพลังชีวิตนั้นหมดลง วิญญาณของเราก็จะถูกจับขังเอาไว้ในโลแก้วทดลองที่มันจะไม่มีการถูกปลดปล่อยตลอดกาลถือว่าเป็นตอนจบที่แซนนั้นสามารถเอาชนะตัวของผู้เล่นได้ รวมถึงฟิกและคาร่าด้วยเช่นกัน แต่สำหรับฉากจบเช่นนี้ มันนั้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในเหตุการณ์ของ Bad Time Trio ของตัวแฟนเกมท่านหนึ่งที่ได้มีการสร้าง Bad Time Trio phase ที่ 2 ขึ้นมา โดยภายในช่วงสุดท้ายของ phase ที่ 2 จะมีการนำเหล่าตัวละครที่เหลือรอดจากทั้ง 3 AU เข้ามาเผชิญหน้ากับเด็กมนุษย์เพียงคนเดียว และในช่วงสุดท้าย พวกพ้องของเหล่า Bad Time Trio ก็สามารถจับดวงวิญญาณของเด็กมนุษย์ได้สำเร็จ พร้อมกับใช้มันควบคู่กับดวงวิญญาณของเด็กมนุษย์ที่เหลือทำลาย barrier ได้สำเร็จ ถือว่าเป็นหนึ่งในฉากจบเกม fan-made ที่เหล่าตัวละครสามารถเอาชนะผู้เล่นได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเหล่าเกม fan-made ที่มีผู้คนขอกันมา แต่ถ้าพูดตามตรงแล้วร่างพิเศษของแซนคลาสสิกในเวอร์ชันเกม fan-made ต่างๆ ยังมีแซนอยู่ร่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในร่างที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควร ที่อาจมีพลังเทียบเท่ากับ Last Brave Sans ก็เป็นได้ นั่นก็คือ Ultimate Sans ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่แซนนั้นถูกฆ่าตาย แต่ทว่าเขานั้นปฏิเสธที่จะตาย พร้อมกับได้ใช้พลังของตัวเอง เปลี่ยนร่างกายเป็น Ultimate Sans พร้อมกับสามารถทำลายปุ่มที่เรามีทั้งหมดได้ในทันที จนมาถึงช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ ในขณะที่ Ultimate Sans กำลังจะโจมตีครั้งสุดท้าย เขานั้นก็ถูกแทรกแซงการต่อสู้ด้วยฝีมือของ Annoying Dog ที่ไม่ต้องการให้มีเส้นเวลาที่แซนโกงขนาดนี้ จึงทำให้ตัวละครแซนนั้นหายไป พร้อมกับทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถจบเรื่องราวได้สำเร็จ ถือว่าเป็นร่างพิเศษของแซนคลาสสิกที่เกิดขึ้นมาในตัวของแฟนเกม ถ้าไม่นับตัวของเซราฟิมแซนที่ปรากฏตัวครั้งแรกภายใน comic ที่มีชื่อว่า The Thought ถือว่าจบกันไปสำหรับเรื่องราวที่เราผู้คนนั้นขอกันมา รวมทั้งอาจจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนเข้าไปด้วยเช่นกัน ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะที่นี้ เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play.